กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ผมมีเกมใหม่มาแนะนำอีกแล้วครับผม เกมมีชื่อว่า Girls Lane จากทางค่าย x7game นะครับผมเกมนี้จะเป็นเกมมือถือแนวจัดทีมต่อสู้แนวตั้งนะครับผมภาพสไตล์อนิเมะนะครับเข้าเล่นวันแรกครับผมตัวเกมแจกตั๋วสุ่มกาชา 100 ใบนะครับผมแล้วก็มีส่วนลดทุกแพ็คเติมเงินนะครับ 99.5% โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลยนะครับใครจะดาวน์โหลดผ่านลิงก์ x7game หรือว่าจะดาวน์โหลดผ่านแอป x7game ก็ได้ครับผมพอเราเข้ามาที่แอป x7game แล้วนะครับผมให้เราค้นหาชื่อเกมไปเลยครับผมก็จะขึ้นโลโก้แบบนี้นะครับผมมีลงท้ายว่า 99.5% นะครับผมกดติ๊กเข้าไปเลย นี่เลยครับผม ก็จะมีแจกโค้ดคูปองประมาณ 8 โค้ดนะครับแล้วก็มีกลุ่ม Discord ด้วยนะแล้วก็มีคูปองส่วนลดเติมเงิน 99.5% นะครับผมโอเคครับผมกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับดาวน์โหลดเสร็จกดติดตั้งกดเข้าเกมได้เลยครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด โอเคผมก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกมแล้วนะครับโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมกันเลยนะครับผมอันดับแรกก็จะเป็นระบบต่อสู้นะครับ ระบบต่อสู้หรือว่าระบบผ่านด่านของเกมนี้ผมมันจะเล่นผ่าน stage ต่างๆเนาะอย่างเช่นผมอยู่ที่ stage 3-10 นะครับผมกดที่เข้าไปเลยเราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้ทั้งหมด 6 ตัวละครนะครับ ตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 6 ฝ่ายนะครับผมดูได้ตามนี้เลยตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 สายนะครับผมก็จะมีสายแท้งสายโจมตีสาย support นะครับผมมีทั้งหมด 3 สายนะครับ เกมนี้นะผมถ้าเราจัดฝ่ายเดียวกันนะครับผมลงมันจะบวกโบนัส HP แล้วก็โบนัส ATK ให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็มีแพ้ทางชนะทางนะครับดูได้ตามนี้เลยเราสามารถให้ระบบมันจัดทีมอัตโนมัติได้นะครับผมกดปุ่มตัว A เห็นไหมครับผมระบบจะจัดทีมเราแบบอัตโนมัตินะครับจัดทีมเสร็จกดต่อสู้ได้เลยครับผม เกมนี้ครับผมก็จะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดที่คูณ4นะครับแล้วก็มีระบบ skip เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับผมภาพสวยใช้ได้เลยเนาะภาพสไตล์อนิเมะนะครับผมพอเราชนะก็จะได้รับพวกทรัพยากรนะผมเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานะครับ พอเราเล่นมาแล้วผมจะลืมกดเข้ามารับรางวัลไอดอลตรงนี้ด้วยนะครับผมในส่วนนี้มันจะช่วยให้เราอัพเลเวลไวขึ้นแล้วก็ได้รับพวกทรัพยากรเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมมากดรับรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับผมถ้าเราเคลียร์ด่านต่างๆเนาะตามที่ระบบมันกำหนดก็ สามารถรับของได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น quest นะผมเนาะให้เราทำนะครับ ถ้าเราทำ quest ในส่วนนี้ก็สามารถรับของรางวัลแล้วก็สามารถเลื่อนยศให้กับตัวละครหลักของเราได้นะครับผม ในส่วนนี้ผมแนะนำให้ทำนะทุกคนมันแจกเยอะมากนะ แจกพวกตัวสุ่มกาชา แจกพวกตัวละครนะครับผมแจกเยอะมากนะ ระบบส่ง quest นะครับผมในส่วนนี้อย่าลืมกดเข้ามาส่ง quest ด้วยนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนส่ง quest ที่เป็นระดับ 5 ดาวขึ้นไปนะครับผม ในส่วนนี้จะเป็นระบบหาทรัพยากรนะครับผมพวกทรัพยากรเอาไว้อัพเลเวลเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละครของเรานะครับผม เราสามารถเข้ามาฟาร์มหาได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเราเนาะตามค่าพลังลบของเราด้วยนะครับผม ระบบไต่หอคอยนะครับผมเราสามารถไต่หอคอยได้นะครับ เราจะได้รับพวกทรัพยากรเนาะเอาไว้เลื่อนขั้นเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานะครับผม ระบบไต่หอคอยก็ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมศัตรูมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับลองทดสอบดูสักหนึ่งตาแล้วกันนะจัดทีมต่อสู้ไปครับผมนี่ครับผมพอเราชนะก็จะได้รับพวกทรัพยากรเนาะเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานะครับ ก็จะมีจัดอันดับ rank นะผมในการไต่หอคอยด้วยนะครับดูได้ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีการรับของรางวัลนะ ถ้าใครอยู่ rank ดีๆ สูงๆ ก็จะได้รับพวกเพชรพวกของรางวัลต่างๆนะครับ ระบบ Arena PVP เกมนี้ก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะครับผม เราสามารถกดท้าทายได้เลยนะครับ ก็สามารถจัดทีมต่อสู้ได้ตามปกติเลยนะครับผม กดต่อสู้ไปครับ พอเราชนะก็จะได้รับคะแนนจากตรงนี้นะครับผมในการเลื่อนขั้นแล้วก็สามารถไปแลกของรางวัลได้ครับผมก็จะมีการจัดอันดับนะครับผมในการจัดอันดับของ Arena เนาะก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับ ระบบตัวละครนะครับผมตัวละครเกมนี้ก็จะเป็นภาพสไตล์อนิเมะนะครับทุกคนแต่ละตัวก็งานดีทุกตัวนะครับตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 6 ฝ่ายนะครับทุกคนดูได้ตามนี้เลย สายตัวละครก็จะมีทั้งหมด 3 สายนะครับผมก็จะมีสายแท้งสายโจมตี สาย support นะครับ ระบบอัปเกรดตัวละครนะครับผมเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับผมระบบมันจะให้เราอัพครั้งละ5เลเวลนะครับทุกคนกดอัพไปเลยเนาะถ้าเราอัพถึงเลเวล50นะครับระบบจะให้เราเลื่อนขั้นตัวละครนะครับถ้าเราเลื่อนขั้นตัวละครก็จะปลดล็อกพวก skill พวกค่า status ต่างๆของตัวละครนะครับ เรายังสามารถใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครเราได้นะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดอุปกรณ์ให้กับตัวละครของเราได้นะครับผมระบบอัพดาวตัวละครนะครับผมถ้าใครจะอัพดาวตัวละครก็ดูที่ระบบตัวเกมมันแนะนำเลยนะครับผมว่ามันให้หาตัวไหนเนาะอีกทั้งยังมีระบบ skin ของตัวละครด้วยนะครับทุกคนเนาะก็จะมีเป็นบางตัวนะครับเราสามารถ reset ตัวละครได้นะครับผมกดไปที่เครื่องหมายวนกลับตรงนี้ครับผมเราก็สามารถเลือกได้เลยครับผมว่าเราจะ reset ตัวละครตัวไหนนะครับ ระบบกาชาปองนะครับผมเกมนี้นะครับผู้เล่นใหม่นะครับผมระบบเกมจะแจกกาชาปอง100ใบทุก ID นะครับผมถ้าใครจะหาตัวละครก็แนะนำให้หาตู้นี้นะครับ กาชาปองเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 ตู้นะทุกคนมีตู้สีฟ้ากับตู้สีแดงนะครับ ตู้นี้ก็น่าจะเป็นตู้ limited นะครับทุกคน ถ้าใครจะหาตัวละครช่วงแรกก็แนะนำให้มาเปิดตู้นี้นะ ผมขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผมครั้งละ 10 ใบนะอันนี้ครับผมถ้าเป็นการ์ดทองก็จะการันตีตัวละคร 5 ดาว แล้วก็ตัวละครระดับ SSR นะครับทุกคน rate เกมนี้ก็ไม่ได้แย่นะทุกคน เปิด 10 ครั้งนะครับผมออกตัวละคร SSR แล้วก็ตัวละครการ์ดสีทองทุกใบนะครับผม ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมที่จะหาตัวละครก็แนะนำให้มาเปิดตู้นี้เลยนะครับ ระบบร้านค้านะครับผมก็จะมีพวกร้านค้าใช้เพชรซื้อนะครับผมแล้วก็ร้านค้าอารีนงอารีนาร้านค้าแลกชิ้นส่วนตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าใครขาดเหลือไหนก็สามารถเข้ามาซื้อได้จากร้านค้าช็อปตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับผมอันดับแรกก็จะเป็นกิจกรรม login ครบ 7 วันนะครับผมนะก็จะแจกตัวละครนะครับ แจกพวกตัวสุ่มกาชา อุปกรณ์ของสีส้มนะครับผมเนาะพวกตั๋วกาชา limited พวกตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะครับ login ครบ 7 วัน ในส่วนนี้ก็เราสามารถรับตั๋วกาชาฟรีได้ทุกวันนะครับผมวันละ 10 ใบ แล้วก็จะมีกิจกรรมต้อนรับเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับผมกิจกรรม 7 วันเนาะเราสามารถมาทำ quest ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันก็จะแจกตั๋วกาชาเนาะแจกพวกตัวละคร พวกอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับผมแนะนำให้เข้ามาทำทุกวันนะครับ จนกว่าจะครบ 7 วันเนาะเกมนี้แจก gift code นะครับผม 8 โค้ดนะครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่กล่องของขวัญตรงนี้ครับผม โค้ดเราหาได้จากไหนใช่ไหมครับผมนี่เลยครับผมหาได้จาก X7 Game ตรงนี้เลยครับผม กดติ๊กเข้าไปครับ มาที่กล่องของขวัญตรงนี้แล้วก็มาที่รหัสของขวัญครับ กดรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมเห็นนะครับ ปุ่มสีเขียวๆตรงนี้เนาะกดรับได้เลยนะครับ แล้วก็กดคัดลอกครับผม แล้วก็ให้เรามากรอกตรงช่องนี้เนาะแล้วก็กดตกลงครับผมนี่เลยครับผมเห็นไหมแจกเพชรนะ แล้วก็แจกกล่องอาวุธนะครับ ทุกคนผมแนะนำให้ทุกคนกรอกโค้ดที่ทาง X7 Game แจกให้ครบทุกโค้ดนะครับผมจะได้ไม่พลาดไอเทม เกมนี้นะครับผมมีส่วนลด เติมเงิน 99.5% นะครับผมบางแพ็คเราไม่ต้องเติมนะ สามารถกดรับได้ฟรีๆเลยนะครับผมตัวอย่างเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะลองเลือกแพ็คดูนะครับผมขออนุญาตเลือกเป็นแพ็ค128 หยวนนะครับผมกดติ๊กเข้าไปครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับผมก็จะเป็นคูปองส่วนลดเนาะแล้วก็ยอดชำระ0 บาทนะครับผมแล้วกดชำระเงินได้เลยนะครับผมไม่ต้องเติมเงินสักบาทนะครับผมได้รับแพ็คเติมเงินแบบฟรีๆนะครับทุกคนนี่ครับผมเห็นไหมครับโอ้โหได้รับฟรีครับผมหวานเจี๊ยบครับแบบนี้สำหรับสายฟรีนะครับต่อไปผมจะแนะนำฟังก์ชันที่มากับแอป X7 Game นะครับผมกดเข้าไปที่ลูกลอย X7 Game ตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแค่ฟังก์ชันแปลภาษานะครับทุกคนกดติ๊กเข้าไปเลยนะครับ ฟังก์ชันแปลภาษานะครับผมเราสามารถ กดเลือกภาษาได้หลายภาษานะทุกคน ตรงนี้เลือกเป็นหน้าจอนะแล้วก็มาแปลเป็นตรงนี้ครับผมเลือกภาษาที่เราต้องการที่จะให้ฟังก์ชันมันแปลได้เลยนะครับอย่างเช่นผมเลือกเป็นภาษาไทยนะครับผมก็มีหลายภาษานะเวียดนามญี่ปุ่นเกาหลีอังกฤษพวกนี้นะครับผมสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็เราสามารถกด แปลภาษาจากฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยครับผม นี่ครับผมเห็นไหมครับก็จะแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับผม ฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยให้เราเล่นเกมสะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะครับผมไม่ต้องกังวลนะว่าตัวเกมมันเป็นภาษาจีนเราสามารถใช้ฟังก์ชันในการแปลภาษาได้นะครับผมสำหรับระบบหลักๆก็มีประมาณนี้ครับผมเกมใหม่จากทางค่าย X7 Game นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ